ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกจัดกิจกรรมสร้างสรรค์เด็กหอขออาสา สานสัมพันธ์ปลูกฝังจิตอาสาให้นักศึกษา
วันที่ 9 กรกฎาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ปลูกฝังจิตอาสาส่งเสริมกิจกรรมสร้างสรรค์ เด็กหอขออาสากับภารกิจ พัฒนาบริเวณและพื้นที่อาคารบัวสวรรค์ ให้นักศึกษาที่อาศัยอยู่หอพักภายในมหาวิทยาลัย พร้อมเพรียงกันด้วยความสามัคคีรับผิดชอบดูแลพื้นที่สาธารณประโยชน์ของหอพักอาศัยให้สะอาดถูกสุขลักษณะและน่าอยู่ พร้อมที่จะปรับเป็นลานกิจกรรมสานสัมพันธ์ ชุมชนสมาชิกเด็กหอใน ให้เป็นศูนย์กลางมิตรภาพที่ดีต่อไปจากรุ่นสู่รุ่น ทั้งนี้การจัดกิจกรรมดังกล่าวดำเนินการตามมาตรการป้องกันโรคไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด จำกัดจำนวนผู้เข้าร่วม จัดให้มีจุดคัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และสวมหน้ากากอนามัย
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยชวนสมัครบัตร Easy Pass อัปเดตข้อมูลสมาชิกให้เป็นปัจจุบัน จัดกิจกรรมอัปเดต Easy รับฟรี 50 บาท การทางพิเศษแห่งประเทศไทย หรือกทพ.กระทรวงคมนาคม จัดกิจกรรมอัปเดต Easy รับฟรี 50 บาท ระหว่างวันที่ 25 พฤษภาคม ถึง 25 สิงหาคม 2564 เชิญชวนสมาชิกบัตร Easy Pass อัปเดตข้อมูลสมาชิกให้เป็นปัจจุบัน โดย 100,000 ท่านแรกที่มีการอัปเดตข้อมูล รับฟรี 50 บาท ทั้งนี้สามารถอัปเดตข้อมูลส่วนบุคคลให้เป็นปัจจุบัน ผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน EXAT Portal และ www.thaieasypass.com ระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 25 สิงหาคม 2564 เงื่อนไขผู้เข้าร่วมกิจกรรม เฉพาะบัตร Easy Pass ที่สมัครใช้งานก่อนวันที่ 31 มีนาคม 2564 เท่านั้น โดยเลขที่บัตรประชาชน 1 บัตร สามารถรับสิทธิ์ฟรีเงินเติมลงในบัตร Easy Pass มูลค่า 50 บาทได้เพียง 1 สิทธิ์เท่านั้น กิจกรรมนี้เฉพาะผู้ใช้บัตร Easy Pass ที่เป็นบุคคลธรรมดา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ทางพิเศษ EXAT Call Center 1543 ตลอด 24 ชั่วโมง และที่ www.thaieasypass.com รับฟังข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปได้ในเวลา 21 นาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี